ครับผมวันนี้มีตัวสองดอกทองมารีวิวนะครับผม รายละเอียดตัวละครนะครับมาดูกันเลย ลบมาทั้งหมดหมื่นเอ็ดกว่าๆครับหมื่นเอ็ดสองร้อยครับผมชนะมา เจ็ดพัน ครับแพ้ สี่พัน หน่อยๆครับผมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับดีมากๆครับ kill แสนสี่ครับผมตาย แปดหมื่น ครับดีมากๆครับ kill death ดีมาก kill death หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ headshot ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับหนีลบมา สองพัน ครับผม มาดู นี่ครับ point ในตัวเหลืออยู่หมื่นสามนะครับ point ในตัวเป็นหมื่นสาม จะบอกว่าตัวนี้เทพมากนะครับกำลังจะสามดอกแล้วนะครับอีกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามดอกแล้วครับสองดอกทองครับกำลังจะสามดอก มาดูรายละเอียดตัวละครครับผม อาร์คคิด พี เก้าสิบ ครบหมดนะครับผมอาร์คคิด พี เก้าสิบ ถาวรครับครบหมด อาร์คทองเจ็ดวันยังไม่เปิดครับ เอ เค ครบหมดนี้หนึ่งวันยังไม่เปิดหนึ่งวันยังไม่เปิด เอ็ม พี เจ็ด ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวรอดูสไนครับผมสไนนะครับสไนเขียว Barrett m200 dsr ครบหมดทุกอย่างนะครับผมสไนเขียว Barrett m200 dsr ครบหมดนะครับ ส่วนซองนะครับผมซองนี้ item rare ทั้งตัวครับผมตัวนี้ ไอนี่นะครับซองลายไม้ซองควงซองดำ jackhammer keltec ซองเงินครบหมดทุกอย่างครับ item rare ทั้งนั้นครับ item rare ทั้งตัวจริงๆส่วนพกนะครับพกก็ item rare แล้วครับพกยูซี่ครับพกโม่ก๊อกพกบอมพกยูซี่พกโม่ทองปืนเยอะสัสๆครับตัวนี้เทพสุดๆนี่ครับรายละเอียดตัวละครครับผม ฉายาเบเล่ห้าใบครับฉายาครบหมดทุกช่องครับผมฉายาครบหมดทุกช่อง ดูหน้ากากครับเก้าวันยังไม่เปิดหนึ่งวัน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  สองวันหนึ่งวันสองวัน หน้ากากที่นี้ยังไม่มีเปิดเลยนะครับผมหนึ่งชิ้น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  ร้อยสามสิบชิ้นครับลดเวลาเกิดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับมาดูฉายาครับผม ฉายาครบหมดทุกช่องนะครับตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step สองนะครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยครับผม